นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ได้เวลา นั่งสมาธิภาวนา ให้พากัน นั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธิให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาวางทับ มือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตาตั้งใจฟังธรรม รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ให้บริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธในใจ พุทโธนั้น หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป จึงได้ตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าที่ว่าพุทโธนี่แหละ เมื่อเรานึกอุบายพุทโธให้จิตใจเราจดจ่ออยู่ในอุบายนั้นไม่ให้จิตใจคิดไปในที่ต่างๆเรียกว่ารวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน จิตใจคนเรานั้น ถ้าหากว่าไม่รวมไม่สงบ ยังไม่เข้าใจในการปฏิบัติธรรมะในทางพุทธศาสนา เพราะว่าตามธรรมดาจิตใจคนเหล่านี้ มีสังขารมารกิเลสมาร คอยทำให้จิตใจนี่คิดฟุ้งซ่านไปในอดีตอนาคตภายนอกออกไปไม่มีที่สิ้นสุด พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า ตัณหา ตัณหาในใจมนุษย์คนเรานั่นแหละมันพาให้จิตใจว่าวุ่นอยู่ตลอดเวลา จงตัดกระแสแห่งตัณหาเราออกไปทั้งหมด รวมกำลังเข้ามาตั้งมั่นในจิตใจ คำว่าจิตใจได้แก่ดวงจิตดวงใจผู้รู้อยู่ เราฟังธรรมเดี๋ยวนี้ได้ยินเสียงอยู่ ก็คือนั่นแหละจิตใจอยู่ที่นั่น จิตใจนั้นไม่ต้องไปหาเป็นรูปร่างสีสันฐาน อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี จิตนั้นเป็นธาตุ มันอ่าเป็นนามธรรม เป็นมโนธาตุ มโนธาตุมโนธรรม ไม่ต้องหาเป็นก้อนเป็นหน่วย ไม่มี แต่ว่ามันมาอาศัยอยู่ในรูปขันธ์ร่างกายของมนุษย์ ก็เป็นเรื่องมนุษย์ไป จิตนั้นเปรียบอย่างหนึ่งก็เหมือนกับธาตุลมธาตุอากาศ ธาตุลมนั้นเวลามันพัดมาแรงๆ เอาต้นไม้หักไป บ้านเรือนมนุษย์คนเราก็หักพังไปได้ แต่ลมนั้นจะหาเป็นตัวไม่มี เมื่อมันรวมกำลังกันเข้าแล้วมีกำลังแรง จิตผู้รู้อยู่ภายในนี่ก็เหมือนกัน เวลามันคิดเป็นบุญก็เป็นบุญเป็นกุศลไปได้ตลอดทาง ถ้ามันคิดเป็นใจบาปขึ้นมาแล้ว อะไรอะไรก็บาปไปทั้งนั้น ฆ่าสัตว์ไม่บาป ฆ่าคนก็ไม่บาป นี่คือว่าจิตมันเมื่อมันรุนแรงไปในทางบุญทางบาป ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย พระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนให้พวกเราทั้งหลายภาวนารวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน แล้วสิ่งใดที่เป็นบาป บาปทางกายก็ตามบาปทางวาจาก็ตามบาปทางจิตก็ตามไม่ให้คิด ไปตาม ดับเสียละเสียปล่อยวางเสีย แล้วก็รวมกำลังจิตใจให้มาตั้งมั่น อยู่ในองค์พุทโธพุทโธ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์พุทโธ เมื่อเราลำลึกถึง พระพุทธเจ้าอยู่ ด้วยบารมีธรรมของพระพุทธเจ้า ที่ท่านมาบำท่านบำเพ็ญมา ย่อมบันดลบันดาลให้จิตใจเรานี่แหละ มีความเชื่อมั่นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วจะพาให้ตัวเราทุกคนนี่แหละ ตั้งใจปฏิบัติธรรมะ ภาวนาให้เจริญงอกงาม ไม่ว่าจะทำอะไร ทำบุญสุนทานก็ตั้งอกตั้งใจทำ ไหว้พระสวดมนต์ก็ตั้งใจไหว้พระ บริกรรมภาวนาพุทโธก็ตั้งใจบริกรรม หรือบริกรรมบทใดข้อใดอันใดก็ตาม เมื่อเรานึกเราเจริญสิ่งนั้นแล้วก็ให้จิตใจสงบระงับ เยือกเย็นสบายไม่ให้ใจมันร้อนด้วยกิเลสราคะร้อนด้วยกิเลสโทสะโมหะไม่เอาละทิ้ง ไม่ต่อเติมไม่ส่งเสริม มันก็หยุดอยู่แค่นั้นดับอยู่แค่นั้น แต่ถ้าว่าจิตใจเราไม่ภาวนาไปเสริมสร้างความโกรธความโลภความหลงขึ้นมาแล้ว ไม่มีที่สุดที่สิ้น เรียกว่าเอาไฟเผาตัวเองหนึ่งแล้วก็เผาบุคคลผู้อื่น เผาโลกเผาบ้านเรือนคนอย่างนั้นแหละ จิตนี้เหมือนกันท่านจึงให้มีความสงบตั้งมั่น รวมใจลงไปทุกลมหายใจเข้าออก และทุกลมหายใจเข้าออกก็ให้เตือนจิตใจดวงนี้ว่า อันความตาย มันไม่ใช่อยู่ไกล มันมีอยู่แค่ลมหายใจเข้าและออกนี่แหละ ถ้าลมหายใจเข้าไปนี้ออกมาไม่ได้เราก็ตาย หรือหายใจออกไปแล้วเกิดติดขัดอะไรขึ้นมา สูดลมหายใจเข้าไปไม่ได้ก็ตายเหมือนกัน มรณะภัยคือความตาย <coughs> นี่มี เป็นไปได้ทุก อย่างทุกประการ แล้วคนเราก็มักจะไปเข้าใจว่าอายุวันคืนเดือนปีนั่นแหละ เป็นอายุของคนเราแท้ที่จริงก็คือลมหายใจนั่นเอง เมื่อลมหายใจยังมีอยู่ก็ยังมีชีวิตมีอายุอยู่ ถ้าหมดลมหายใจที่ไหนแล้วก็ตายแน่ๆไม่ต้องอวดดี อวดดีกับความตายไม่ได้ เราต้องรีบทำดี ประพฤติดี พูดดี คิดดี ภาวนาพุทโธในใจให้ดี ละกิเลสความโกรธในใจให้หมดสิ้น ละกิเลสความโลภในใจให้หมดสิ้น ละกิเลสความหลงในใจให้หมดสิ้น เมื่อกิเลสในใจไม่หมดไม่สิ้นเราจะไม่ถอยความเพียร เราจะนั่งภาวนาเดินจงกรมภาวนายืนภาวนา จะไม่เห็นแก่หลับแก่นอน ตั้งใจอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา จิตใจดวงนี้จึงจะ มีความชื่นบานเบิกบาน ในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมะนั้น ต้องอาศัย สติความระลึกได้ ระลึกโยเสมอเสมอในใจ ให้มันต่อเนื่องกันไปไม่ให้ขาดระยะ ถ้ามันขาดระยะแล้วก็ไม่มีกำลัง ถ้ามันต่อเนื่องกันได้ ไม่ว่าภาวนาบทใดข้อใด ก็ย่อมยังจิตใจของตนให้สงบระงับได้ บางคนก็กำหนดอะไรก็ไม่แน่นอน แล้วก็ทำไมจิตใจจึงไม่สงบก็คือมันไม่ต่อเนื่องและไม่เอาจริงเอาจังในจิตใจนั้น ถ้านึกอะไรอุบายใดก็ตาม ถ้ามันแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลไปตามมารกิเลส สังขารมารจิตสังขาร กิเลสราคะโทสะโมหะกับพวกมารทั้งนั้น มันคอยฆ่าคอยทำลายคุณงามความดีของคนเราที่ทำมาแล้วก็มักจะมาฆ่ามาทำลาย แล้วมันก็มักจะห้ามปรามไม่ให้ทำความดีต่อไปอีก จะนั่งภาวนาฟังเทศน์ฟังลำธรรมมันก็พาให้จิตใจวอกแวกหวั่นไหวสั่นสะเทือนลุ่มหลงมัวเมาอยู่ตลอดเวลา นี่จะต้องตั้งใจของเราขึ้นมายกกายยกจิต ยกกายยกจิตก็คือว่าตั้งจิตให้มั่นคง กายวาจาจิตให้มันเป็นสามัคคีกัน เราทำบุญ วาจาก็ให้เป็นบุญ ใจจะคิดอะไรก็ให้เป็นบุญเป็นกุศล ให้มันดีไปทั้งหมดนะภายนอกภายใน แล้วผลสุดท้ายจิตใจนั้นจะได้สงบระงับเย็นสบายลงไป ไฟราคะก็ดับไปเรียกว่าไฟหม้อนรกไฟราคะ ไฟโทสะก็ไฟหม้อนรก ไฟโมหะก็ไฟหม้อนรก เมื่อมันลุกไหม้ใจบุคคลผู้ใด บุคคลผู้นั้นก็เดือดร้อนวุ่นวาย พระพุทธเจ้าท่านดับไฟหม้อนรก ด้วยการปฏิบัติภาวนา พระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายท่านดับไฟหม้อนรก คือละกิเลสราคะโทสะโมหะให้มันดับไป ให้มันดับให้มันเย็นลงไป เมื่อดับได้ ทำลายลงได้ก็ไม่ต่อเติมส่งเสริมให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ สิ่งใดละวางได้แล้วก็อย่าไป ลุ่มหลงมัวเมาต่อไปอีก พยายามตั้งจิตในปัจจุบันนี้เป็นต้นไป ให้ใจใสสะอาด ใจมนุษย์คนเหล่านี้เพิ่นว่าเป็นแก้วมณีโชติ แก้วมณีโชติภายนอกสู้แก้วมณีโชติใจไม่ได้ คือให้ใจของเราใส ยิ่งกว่าแก้ว โลก แก้วในทางธรรม คือใจผ่องใสสะอาด มั่นคงหนักแน่นอยู่ในธรรมปฏิบัติ ไม่ว่าเมื่อใดเวลาใด รู้สึกตัวขึ้นมาก็ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา นึกน้อมอยู่ในใจ สอนใจของตนอยู่ทุกเวลา คนอื่นผู้อื่นแนะนำสั่งสอนฟังเทศนั้นเป็นการเป็นเวลา แต่ถ้าหากว่าจิตใจของตัวเอง มีสติ มีสมาธิจิตตั้งมั่น มีปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร จนเกิดญาณอันวิเศษละกิเลสในใจของตนให้เบาบางหมดสิ้นไป อันนี้ไม่มีเวลา เมื่อใดเวลาไหนก็ภาวนาได้ทุกลมหายใจเข้าออก จะนึกจะเจริญอะไรก็มีโอกาสมีเวลา เวลาเต็มเปี่ยมอยู่ทีเดียว ชื่อว่าภาวนาอยู่ทุกขณะทุกเวลา เป็นผู้ไม่ประมาท ผู้ประมาทคือว่าเลินเล่อเผลอเลอขาดสติสัมปชัญญะ ชื่อว่าผู้ประมาท คนประมาทนั้นมักจะผิดพลาด คิดผิดพูดผิดทำผิด พลาดพลั้งอยู่เสมอ คือว่า มันประมาทในจิตนั่นแหละ จิตนี้ขาดสติ ผู้ตักเตือน สตินั้น ท่านว่าผู้ตักเตือนผู้บอก ไม่ใช่ปล่อยให้จิตมันเป็นไปคิดไปเองปรุงไปเอง ต้องมีสติ สตินั้นเปรียบเหมือน พี่เลี้ยงนางนมดูเด็กไม่ให้มีภัยอันตราย เรียกว่าเตือน เตือนรักษา เมื่อขาดสติเมื่อใดเวลาใดจิตคนเรามันก็ลอยเลื่อน ออกไปภายนอก คิดถึงบ้าน ทั้งๆที่บ้านมันไม่คิดถึงเรา คิดถึงเรือน เรือนมันไม่คิดถึงเรา คิดถึงวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองอะไรที่สมมุติว่าเป็นสมบัติของตัวเอง แต่สมบัติเหล่านั้นมันไม่ได้คิดถึงเรา เราไปคิดถึงเขาต่างหาก ถึงมันต่างหาก แล้วความผิดมันอยู่ที่ไหนก็ผิดอยู่ที่เรานี่เอง ผิดที่เราไปหลง จิตเรามันหลงโลก ไม่ใช่โลกมาหลงเรา คิดดูให้ดีก็แล้วกัน ฉะนั้นต้องรวมจิตรวมใจให้สงบตั้งมั่นลงไป สติความระลึกได้ สตินี้มีมากเท่าไรก็ดี สติปัฏฐาน พระพุทธองค์ท่านให้ระลึกอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรม ก็คือกายวาจาจิตระลึกอยู่ที่นี่รวมมาอยู่ที่นี่ สติปัฏฐานสี่ มหาสติปัฏฐาน เมื่อระลึกอยู่ที่นี่พิจารณาอยู่ที่นี่จิตใจมันก็มีกำลัง มีกำลังที่จะทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาเมื่อจิตใจมี ความปีติ มีความยินดีมีความพอใจในการประพฤติดีปฏิบัติชอบแล้ว อะไรอะไรทุกอย่างในตัวของบุคคลทั้งกายทั้งจิต มันทำได้ปฏิบัติได้หมดนั่นแหละ แต่ว่าถ้าหากว่าจิตใจอันนี้ ไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ขาดสติภายใน เอาละบัดนี้ก็วุ่นวายไปหมด เพราะอะไร ก็เพราะว่ากิเลสมารสังขารมาร มันเอามาหลอกลวงให้คนเราลุ่มหลง ลืมภาวนาไป ลืมพุทโธไป เมื่อลืมพุทโธลืมภาวนามันก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ผลที่สุดก็หลงไหล จิตมันก็ไหลเลื่อน อยู่ไม่ได้ ดิ้นรนวุ่นวายไปตาม กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านทำลายตัณหาทั้งหลาย ท่านฆ่ากิเลสให้ตายคายกิเลสให้ออก ไม่ต้องไปหาเครื่องมาผูกพันธนาการอีกต่อไป ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกบอกกรรมฐานคือความตายให้ใจรู้ไว้ ว่านี่แน่ความตายมันอยู่ที่ลมเข้าลมออกนี่ ลมเข้าไปเดี๋ยวนี้ถ้าติดขัดขึ้นมาก็ตายละ ลมออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย ความตายมันอยู่ที่นี้ อะไรมันตายธาตุดินน้ำไฟลมมันตาย จิตใจนี่มันไม่ตาย ถ้ากิเลสราคะโทสะโมหะยังมีอยู่ ตายเมื่อใดออกจากร่างนี้เมื่อใดก็ไปแสวงหาร่างใหม่ภพใหม่ชาติใหม่ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด วนเวียนอยู่อย่างนี้เรียกว่าวัฏฏะสงสาร อย่าให้มันมาผูกมัดลัดลึงในใจอีกต่อไป รวมใจให้เข้ามาตั้งภายในให้ใจมีกำลัง มีพละกำลัง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นพละ กำลัง ที่จะ ไม่ยอมให้กิเลสความโกรธโลภหลงมานอนเนื่องอยู่ในหัวใจได้ เรียกว่าภาวนาอยู่ทุกขณะทุกเวลา ไม่ยอมให้อำนาจกิเลสความโกรธโลภหลงมาครอบงำจิตใจได้ ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปมาทางไหนก็ตาม ภาวนาอยู่ตลอดกาล มองเห็นความตายอยู่ทุกเวลา เมื่อมองไม่เห็นความตาย อยู่ทุกเวลา เมื่อเกิดมีใครตายขึ้นมาจิตอันนี้ก็ตื่นทะเลอทะล่า เพราะมันไม่มองเห็นความตาย ภายใน ถ้ามองเห็นความตายภายในแล้ว ชีวิตของแต่ละบุคคลมันตายมาโดยลำดับลำดับ คือว่าตายที่มันปิดบัง ความตายที่ปิดบัง คนเรามองไม่เห็น ตายจากเด็กมาเป็นหนุ่ม ตายจากหนุ่มมาเป็นกลางคน ตายจากกลางคนมาเป็นคนแก่คนชรา ตายหมดลมหายใจ นี่มรณะภัยมันมีอยู่มันปิดบังไม่ให้รู้ไม่ให้เห็น แล้วก็เข้าใจว่าโน่นอีกกี่สิบปีข้างหน้าเราจึงจะตาย มันตายอยู่ทุกเวลา ตายวันตายคืน ตายชั่วโมงนาทีวินาที มันตายอยู่ตลอดเวลา มันแก่อยู่ตลอดเวลา มันเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าสติปัญญาของเราเอง มันตามไม่ทัน พิจารณาไม่ทัน จึงรู้ไม่ได้ เอาไม่ได้ ความจริงตายมันก็ตายอยู่ทุกเวลา เจ็บมันก็เจ็บอยู่ทุกเวลา ขึ้นชื่อว่ารูปขันธ์มันไม่เจ็บไม่มี นั่งนานหน่อยก็เจ็บขึ้นมา ยืนขึ้นไปหน่อยนานหน่อยก็เจ็บ เดินไปสักหน่อยก็เจ็บขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็ดื่มน้ำ เดี๋ยวก็บริโภคอาหาร เดี๋ยวก็สูบบุหรี่กินหมาก อมเมี่ยง ก็มันเยียวยาอยู่ตลอดเวลา ยาไปยามายาไม่ไหวแล้วก็ตาย ตายแล้วเอาอะไรไป มีลูกเอาลูกไปได้ไหม มีหลานเอาหลานไปได้ไหม มีเงินทรัพย์สินเงินทอง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเอาไปได้ไหม ไม่เห็นมีใครเอาไปได้ ก็ทิ้งไว้ในโลกให้ผู้เขายังมีชีวิตอยู่เท่านั้น จิตใจเรานี่สำคัญ จงภาวนาดูให้ดี รวมใจให้มาตั้งมั่นจริงๆ ฝึกฝนจิตใจดวงนี้แหละ ทุกขณะทุกเวลา เรียกว่าฝึกฝนอบรม ฝนไว้ ฝึกไว้ อบรมไว้ ให้มันเกิดความรู้ความฉลาด ให้มันทันกาลเวลา เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยมาไม่ต้องไปร้องไห้น้ำตาไหล มันจะตายก็เป็นเรื่องของธาตุดินน้ำไฟลมมันตายต่างหาก ไม่ใช่เราตาย ไม่ใช่จิตตาย ไม่ใช่ทานศีลภาวนาเราตาย มันธาตุดินน้ำไฟลมเขาตายช่างมันเถิด มันเจ็บก็ไม่ต้องบ่น ทุกข์ไม่ต้องบ่นอดทนเอา เมื่อมันทุกข์กาย ก็ไม่ต้องบ่นอดทนเอา มันทุกข์ใจไม่ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ก็ไม่ต้องบ่นอดทนเอา การอดทนนั่นแหละ มันจะได้ปัญญาได้วิชาความรู้ขึ้นมา จะได้ตัด ตัดกระแสอารมณ์นั้นขาดไป เมื่อตัดกระแสอารมณ์ขาดไปก็จิตใจก็สบาย เมื่อใจสบาย กายก็มักจะสบายไปด้วย คนเราเป็นอย่างนั้น ถ้าว่าใจไม่สบาย ร่างกายก็พลอยไม่สบายไปด้วย มันเกี่ยวโยงกัน จึงให้พากันภาวนาทำจิตทำใจรักษาจิตใจให้เย็นสบายทั้ง ยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถทั้งกลางวันกลางคืน ระวังรักษาจิตใจไม่ให้ไปทุกข์ไปร้อนแทนคนโน้นแทนคนนี้ เอาใจของตัวเองหันให้ได้ ให้มันสงบระงับเย็นสบายลงไป แล้วก็มาละกิเลสในใจของเราเองไม่ต้องไปละกิเลสคนอื่น กิเลสคนอื่นมันมีเต็มโลก จิตตามไปละได้ที่ไหน คนมันก็มีกิเลสเต็มตัวเต็มใจทุกคน สัตว์สิ่งเดรัจฉานมันก็มีกิเลสเต็มตัวอยู่ทุกตัวสัตว์ตัวคน สัตว์ที่ตกอยู่ในนรกอเวจีมันก็กิเลสเต็มอยู่ในหัวใจบาปกรรมมันเต็มอยู่อย่างนั้นแหละ หน้าที่ของเราผู้ภาวนา จงเตือนตนด้วยตนเอง เมื่อตนเตือนตนด้วยตนเองได้ก็ เตือนอยู่ตลอดเวลา ภาวนาได้ทุกเวลา เดินก็ภาวนาเดินก็ภาวนาอยู่ที่นี่ก็ภาวนาไปที่อื่นก็ภาวนา เรียกว่าเตือนตนด้วยตนเอง สิ่งใดดีมีประโยชน์ก็รีบทำ สิ่งใดชั่วช้าลามกก็ไม่ควรทำไม่ควรพูดไม่ควรคิด พุทโธพุทโธในใจดีกว่า ทำจิตใจให้องอาจกล้าหาญ บำเพ็ญภาวนาอยู่ในจิตในใจของตน ให้ได้ตลอดเวลา นั่นแหละสาวกของพระพุทธเจ้า ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบ เราทุกคนก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลสให้หมดไปสิ้นไป ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง